ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง สองพันสิบสอง โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่าง
รุ่งทองผู้ว่าผู้ตัดสินครับสมเกียรติเครื่องวิชาผู้อำนวยการ
ดูแลความปลอดภัยในงานนะครับ เจ้าที่จากโรงพยาบาลด้วยครับ
ผู้ประกอบประตูทำประตู